อชัดกว่า
ชัดกว่า กล้องมันต้อง กล้องตัวใหญ่ต้องมาซูมฉันดู
ไอ้นี่เห็นไหม
Chill ๆบน YouTube ที่เราอยู่แบบชินๆ
นี่คือกวางครับ
มาจะมา
ธรรมชาติของสวีเดน นี่มีกิ่ง
ใจ
กล้อง
มีทั้งวิวมีทั้งใจ ฟังเสียงลมพาใจเราไป ชิวๆนั่งเล่นอยู่ตรงนี้ ปล่อยใจให้ลอยลมมีแค่เราสองคน
นี่ไอ้ที่ไอ้ทำส้ม ผักเสี้ยนใช่ไหม
อืม
ผักนะ
ผักเสี้ยน
ผักเสี้ยนฝรั่งอ่ะ
อืมผักเสี้ยนฝรั่ง เห็นไหมมันมองมันรู้
มันมองมันรู้ กล้องมันชัดกว่า
อืม
ของซัมซุงอะ
อืม
ไม่ต้องตกแต่งเลย
อ่ะกดถ่าย มันอยากถ่าย เฮ้ยถ่าย เป็นน่าก็อยากถ่ายก็พูด ไม่ใช่มันจะไปจับกินนะ ถ่ายดูเฮ้ยมันถ่ายหรือมันทำ
ฟ้าครามแล้วรู้สึกดีแค่เราอยู่ที่นี่ ทุกอย่างก็ดูดี
คนไม่เคยเห็นอะ
อืม
ชิวๆนั่งเล่นอยู่ตรงนี้ ปล่อยใจให้ลอยลมมีแค่เราสองคน
การจริงนะครับ
ไม่ต้องคิดอะไร
รถก็ถ่ายกวางครับ
มีเธออยู่ตรงนี้มันก็พอใจ
ไปแล้วมันวิ่ง
ตัวผู้ ถ้าเรากล้องมาจับได้
โอ้ยอันนี้ปรับชัดกว่า
มันต้องใช้กล้องสองตัวถ่าย
มือถือชัดกว่า
YouTube คือเพื่อนแท้
กล้องต้อง กล้องตัวใหญ่ต้องมาซูมฉันดู
ต้องการอะไรมากแค่ชิวๆไปพร้อมกัน
นี่คือกวางครับ
อืม
ธรรมชาติของสวีเดน นี่มีกิ่ง
ที่นี่ทุกอย่างก็ดูดี
เดี๋ยวลงในยูทูบ
อืม กวาง
ฉันไม่เคยเห็นอะที่มันกวางมันเชื่องแบบนี้ อยู่ในกลางใจเมืองสต็อกโฮล์ม เพิ่งเคยเห็นอะ เฮ้ย ไม่กลัวมันมาจากไหนวะ
กวาง
ถ้าเมืองไทยโดนเสร็จแล้วเนี่ย
อืมเขายิงทำเป็นบาร์บีคิวได้
ดูดิ
ชิวๆบน YouTube ที่เราอยู่แบบชินๆ
ไอ้หนู กินปล่อยนะ
เออมาแล้วแหละเดิน
มา มา โลกที่มีแต่ความสุขใจ
ไอ้หนู
อยากพักอยากผ่อนคลาย
คนแก่ๆ เขาไปทำอะไรมัน
มีทั้งวิว มีทั้งใจ ฟังเสียงลมพาใจเราไป
นี่อพาร์ตเมนต์นะ
นั่งเล่นอยู่ตรงนี้ ปล่อยใจให้ลอยลม มีแค่เราสองคน ชิลๆ ไม่ต้องคิดอะไร
เขาก็รถแท็กซี่ก็ผ่าน
แท็กซี่เห็นเนี่ย มันจอด จอด
ปกติมันมาจากไหนวะ ปลา
เลี้ยงได้เนี่ย อยู่ในบ้าน
มาจากไหนวะ ปลา
เลี้ยงได้เนี่ย อยู่ในบ้าน
เลี้ยงในป่า
ยูทูบคือเพื่อนแท้ คือคลายเหงาในวัน
ได้สองมุม สองกล้อง
ไม่ต้องการอะไรมาก แค่ชวนฉันไปพร้อมกัน แดดอ่อนสาดส่อง ฟ้าครามแล้วรู้สึกดี แค่เราอยู่ที่นี่ ทุกอย่างก็ดูดี
สองกล้อง
Chill ๆ นั่งเล่นอยู่ตรงนี้ ปล่อยใจให้ลอยลม มีแค่เราสองคน ชิลๆ ไม่ต้องคิดอะไร
เห็นไหม มันมีเขาให้
แค่มีเธออยู่ตรงนี้มันก็พอใจ
ตัวผู้
เขามันไว้ซิเตอร์น่ะ เขากว้าง
เรียกลงในยูทูบ
กวาง
ฉันไม่เคยเห็นนะ ที่มันกวางเชื่องขนาดนี้ อยู่ในกลางใจเมืองสต็อกโฮล์ม
ยูทูบคือเพื่อนแท้ คือคลายเหงาในวันวัน
กินอร่อยนะ แต่ผักนี่ แต่พวกพืชนี่ไม่มีสารพิษ ไม่ได้กินนะ กินไปเลย
แดดอ่อนสาดส่อง ฟ้าคราม
ธรรมชาติขนาด
แค่เราอยู่ที่นี่ ทุกอย่างก็ดูดี
เจอ เจอ บ๊ายบาย โชคดี กลับบ้านละ กลับบ้านละ โอเค
ยูทูบคือเพื่อนแท้ คือคลายเหงาในวันวันวันวน ไม่ต้องการอะไรมาก แค่ชวนชวนไปพร้อมกัน